สวัสดีค่ะ เจี๊ยะไปกับBest วันนี้เราจะมาทำเมนูก๋วยจั๊บญวน หรือก๋วยจั๊บอุบล หรือเรียกอย่างว่าต้มเส้น เราซื้อมาแบบสำเร็จรูป ภายในซองก็มีผงน้ำซุป กระเทียมเจียว หอมเจียว แล้วก็น้ำพริกเผา และเราก็มาเติมในส่วนของเครื่องปรุงของเราเอง อันนี้หมูยอลวกเรียบร้อยแล้ว หมูสับลวกเรียบร้อยแล้ว ต้นหอมผักชี และที่ขาดไม่ได้ทุกครั้งที่ต้องกินคือพริกน้ำพริกซีอิ๊วในสูตรของเจี๊ยะไปกับBest เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เมนูง่ายๆ และรวดเร็ว อันดับแรกก็ต้มน้ำให้เดือด รอน้ำเดือด ในส่วนของเส้น เราต้องเอาไปแช่น้ำก่อน 15 นาที เดี๋ยวตอนนี้มันครบแล้ว รอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ต้มเลย น้ำเดือดละเราก็ใส่ผงซุปที่เขาให้มาลงไป รอแป๊บหนึ่งเราจะใส่เส้นลงไป น้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ใส่เส้นลงไปเลยเมนูนี้เราจะไม่ใส่หมูลงไปต้มกับเส้นนะคะ เดี๋ยวพอเส้นเดือดเส้นได้ที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะตักเส้นขึ้นมาใส่ถ้วย แล้วก็มาใส่หมูตักหมูพวกหมูยอต่างหาก รอน้ำเดือด โอเค ตอนนี้เส้นก็ได้ที่แล้วหลังจากต้มมาสักประมาณเกือบ10 นาที โอ้ยน่าทานมาก เดี๋ยวเราไปจัดจานกันจ้า โอเค นี่เราก็เอาเส้นที่เราต้มได้ที่แล้วเนี่ยใส่ถ้วยก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันจ้า โอ้ยเส้นเหนียวหนุบ น้ำซุปอร่อยมาก ต้องไปซื้อตุนไว้อีกละ ไม่ได้ขายของค่ะ ไม่ใช่สปอนเซอร์ โอเค เรียบร้อย อันนี้เรามาจัดจานกันจ้า วิธีการอันดับแรกเอาหมูสับก่อน หมูสับรวนเรียบร้อยแล้ว หมูสับ หมูยอ น่ารับทาน หมูยอ ทำกินเองมันดีตรงนี้แหละ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว หอมเจียว นี่เยอะเลย โอ้โห หอม น้ำพริกเผา ชอบมากเผ็ดมากใส่เยอะๆ และตามด้วย ต้นหอมผักชีโรยหน้าจ้า เรียบร้อยต้มเส้นแบบง่ายๆจับญวนหรือจับอุบลหรือต้มเส้น ไปหาทำกันได้ง่ายๆค่ะคลิปนี้ถ้าชอบใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย